ก็สวัสดีสมาชิกยุกงทุกท่านนะครับผมก็มาพบกับคลิปนี้นะครับผมเป็นคลิปของวันศุกร์นะครับที่สิบเอ็ด ตอนนี้เวลา ห้าโมงสามสิบหกนาที มาดูกันเลยดีกว่าครับผมว่าวันนี้มีฟุตบอลคู่ไหนที่น่าสนใจกันบ้างนะครับผม อ่า แล้วก่อนนะครับ โอเค ตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ ว่ากันคู่แรกเลยนะครับผมคู่แรกก็ รอบตีสองนะครับเป็นลีก ลีกเดอร์ฝรั่งเศสนะครับผม ระหว่าง ออเรง ยู เอส นะครับเจอกับแมทนะครับผมเม็ดเม็ดอ่า <laughs> ครับผม เม็ดนะครับผมไปเยือนกับความไปต่ออยู่ที่ครึ่งลูกนะครับผม ก็ เดี๋ยวจะค่า หนึ่ง เอ็กซ์ สอง แล้วก็ ก็ถือว่าเขาเรียกอะไรสูงสุดเนาะยังไม่ถึงว่าต่ำสุดถ้าต่ำกว่านี้ก็จะเป็นมันจะครึ่งก็ได้ครับจะจะครึ่งเลยก็ได้หรือจะปอก็ได้แล้วแต่ครับ แต่แมตช์ ในราคาต่อครึ่งลูกนะครับ นะแต่ยังไม่ได้กินน้ำเต็มนะฮะดูสังเกตฝั่งอ่า ออเรง ยู เอส นะครับผม ได้นะได้น้ำอยู่ ศูนย์จุดแปดแปด นะครับผมนะ ผมก็มองไปที่เม็ดนะครับที่ชนะราคาต่อที่ครึ่งลูกนะครับผม อีกคู่หนึ่งลีกเดียวกันนะครับผมรอบเดียวกันลีกเดอฝรั่งเศสครับผมระหว่างน้องซี่เจอกับปารีส เอฟ ซี นะครับผม สำหรับคู่นี้ออกราคามาเสมอๆนะครับผมก็ไม่มีฝั่งไหนต่อนะครับผมแต่มาสังเกตค่าของปารีสนะครับผมที่อยู่ สองจุดหก นะครับผม ให้น้องซี่อยู่ที่ สามจุดศูนย์ศูนย์ นะครับเกือบครึ่งเลยนะครับผม ก็ ผมยังมองไปที่ปารีส เอฟ ซี นะครับผมที่ชนะราคาต่อเอ้ยที่ชนะราคาที่เสมอนะครับผมอ่า รอบตีสองนะครับเป็น ลีกซูเปอร์ลีกาโปรตุเกสนะครับผมระหว่างซานตาคาร่านะครับผมเจอกับเบนฟิก้านะครับ เบนฟิก้าไปเยือนครับกับความเป็นต่ออยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับผมผมมองไปที่เบนฟิก้าเลยนะครับผม อ่า มาดูถือว่าเป็นคู่สุดท้ายรอบตีสี่สิบห้านาทีซูเปอร์ลีกาโปรตุเกสเหมือนกันนะครับระหว่างวิตอเรียกิมาไลนะครับผมเจอกับโมไลเลนเซ่นะครับผม วิตอเรียกิมาไลก็ฟอร์บานกับความเป็นต่ออยู่ที่ครึ่งลูกนะครับผมก็มองไปที่วิกตอเรียกิมาไลนะครับที่ชนะราคาต่อที่ครึ่งลูกครับผม สำหรับวันนี้นะครับพอชอบตัวไหนมากที่สุดเหรอครับผม ผมมองไปที่เบนฟิก้านะครับที่ชนะราคาต่อที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับผม ก็ทั้งหมดก็มีเท่านี้ครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการหาฟุตบอลที่น่าสนใจในครั้งหน้าด้วยนะครับขอบคุณครับ